โรงพยาบาลเมืองจันทร์เป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาดเล็ก ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นโรงพยาบาลขนาด สิบ เตียง ตั้งอยู่ในพื้นที่ป่าช้าเก่า ดูแลพี่น้องชาวอำเภอเมืองจันทร์และใกล้เคียง จากนั้นในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้ขยายเป็นโรงพยาบาลขนาด สามสิบ เตียง พยาบาลได้รับการสนับสนุนการสร้างห้องพิเศษจากชาวอำเภอเมืองจันทร์ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เกิดการระบาดอย่างหนักของโรคโควิด สิบเก้า ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเมืองจันทร์ได้ตัดสินใจจัดตั้งสถานที่พักเพื่อทำการรักษาผู้ป่วย เป้าหมายคือไม่ให้ใครต้องนอนตายที่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นใครเชื้อชาติไหน ต้องได้รับการรักษา โรงพยาบาลได้ปรับปรุงอาคารอเนกประสงค์ให้เป็น cohort ward จำนวน แปดสิบเจ็ด เตียง จากการมุ่งมั่นที่จะดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ให้โรงพยาบาลเมืองจันทร์ได้รักษาผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากทั่วประเทศจำนวน สามพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง คน หายดีและกลับบ้านไปสู่อ้อมกอดของครอบครัวอย่างปลอดภัย หลังจากก้าวข้ามผ่านวิกฤตโควิด ปัจจุบันนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพของสิ่งแวดล้อม ปรับโฉมโรงพยาบาล เพื่อให้เกิดความปลอดภัยด้านสิ่งแวดล้อม การสร้างเสริมสุขภาพแก่บุคลากรในโรงพยาบาล ผู้มารับบริการ รวมถึงประชาชนทั่วไปและชุมชน ปรับโฉมแผนกผู้ป่วยนอก ห้องตรวจโรค แก้ไขปัญหาหลังคารั่ว เป้าหมายในการพัฒนาคือ เพิ่มพื้นที่รอคอยให้กับผู้มารับบริการ และทำพื้นที่ให้สะดวก สะอาด สบาย ปรับปรุงห้องตรวจโรคให้เป็นไปตามมาตรฐาน ปรับโฉมแผนกอุบัติเหตุฉุกเฉิน เป้าหมายในการพัฒนา เพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐาน เพิ่มพื้นที่ให้บริการ ให้ผู้รับบริการได้รับความสะดวก สบาย สะอาด เพิ่มระบบประตูสองชั้น เพื่อล็อกระบบอากาศ และเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับบุคลากร ปรับโฉม ห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ ปัญหาพื้นที่เดิมคับแคบไม่เป็นสัดส่วน เป้าหมายในการพัฒนา เพิ่มพื้นที่ให้บริการ แบ่งพื้นที่ให้เป็นสัดส่วนตามมาตรฐาน ปรับโฉมห้องจ่ายยา เป้าหมายในการพัฒนา เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการจัดเก็บยา และมีช่องจ่ายยาผู้ป่วยใน ปรับโฉมห้องเอ็กซเรย์ เป้าหมายในการพัฒนา ลดความน่ากลัวของห้องเอ็กซเรย์ ให้ผู้รับบริการรู้สึกสะอาด สบาย สะดวก ปรับโฉมพื้นที่ภายในอาคารผู้ป่วยนอก เป้าหมายในการพัฒนา เพื่อปรับปรุงตามข้อเสนอแนะที่ได้รับจากผู้รับบริการ จัดสรรพื้นที่ให้เป็นสัดส่วน ปรับเปลี่ยนการตกแต่งให้ดูทันสมัย แต่ยังคงความคลาสสิกจากเดิม ปรับโฉมหอผู้ป่วยใน แก้ปัญหาจากข้อเสนอแนะ เพิ่มพื้นที่ให้บริการ ทำให้ผู้บริการได้มีความรู้สึกสบาย สะดวก และสะอาด มีที่ให้สำหรับญาติเฝ้า มีเตียงเด็ก ป้องกันการพลัดตกเตียงในเด็กเล็ก ปรับปรุงห้องน้ำ ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่น เพิ่มความปลอดภัยให้กับบุคลากร ด้วยการแบ่งโซนให้บริการพื้นที่สำหรับผู้ป่วยจิตเวชและยาเสพติด ปรับโฉมบ้านไม้ บ้านไม้เหล่านี้ได้ก่อสร้างให้เป็นบ้านพักสำหรับบุคลากรที่ปฏิบัติงานดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะ เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจดังกล่าวแล้ว ทางโรงพยาบาลได้ปรับโฉมบ้านไม้ให้เป็นห้องพักพิเศษ พร้อมศูนย์ชีวาภิบาล และปรับปรุงสนามหญ้าหน้าบ้านพัก สร้างบรรยากาศให้สดชื่น ผ่อนคลาย เหมาะแก่การเยียวยารักษา และสามารถใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ ปรับโฉมห้องน้ำผู้ป่วยนอก เป้าหมายในการพัฒนาก่อสร้างส้วมให้เป็นไปตามมาตรฐานแฮส มีส้วมเด็ก ปรับโฉมจุดพักสำหรับผู้มารับบริการบริเวณทางเชื่อม เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าว มีพื้นที่ที่ไม่สม่ำเสมอ ในช่วงฤดูฝน เป็นแหล่งน้ำขัง รวมถึงอาจจะเป็นที่อยู่ของสัตว์มีพิษ จึงได้ทำการปรับปรุงเปลี่ยนจากสนามหญ้าเป็นสนามเด็กเล่น เพื่อเพิ่มพื้นที่ให้สำหรับเด็กๆ ทั้งผู้มารับบริการและลูกหลานเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาล ปรับปรุงและพัฒนาตามแผนพัฒนาปรับปรุงโครงสร้างอาคารสถานที่ของคณะกรรมการด้านสิ่งแวดล้อมในการดูแลผู้ป่วยและความปลอดภัยในโรงพยาบาลเมืองจันทร์มุ่งเน้นโครงสร้างอาคารสถานที่ขององค์กรเอื้อต่อความปลอดภัยสะดวกสบายทันสมัยความเป็นส่วนตัวของผู้ป่วยและการทำงานที่มีประสิทธิภาพของบุคลากร ยกระดับบริการด้วยหัวใจ การสร้างความผูกพันกับผู้รับบริการเป็นสิ่งที่ผู้นำให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งจึงได้เกิดโครงการส่งเสริมและผลักดันให้บุคลากรในองค์กรมีการปรับพฤติกรรมการแสดงออกที่พึงประสงค์ไม่ว่าจะเป็นโครงการพัฒนาพฤติกรรมบริการสู่ความเป็นเลิศโครงการพัฒนาระบบปฐมนิเทศเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเมืองจันทร์การเปิดศูนย์ แคร์ดิพัทเซ็นเตอร์ เพื่อดำเนินงานสร้างนักสื่อสารประสานใจโดยใช้หลักใจเขาใจเรา ลดช่องว่างการสื่อสารเพิ่มความเข้าใจเห็นอกเห็นใจณแผนกผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลเมืองจันทร์และยังเป็นหนึ่งในสมรรถนะหลักในการดูแลผู้ป่วยหกโรคที่สำคัญแบบองค์รวมด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ การนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานขององค์กรเกิดผลิตภาพและบริการที่มีคุณค่าเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานและการสื่อสารภายในองค์กรรวดเร็วแม่นยำ เพื่อพัฒนาไปสู่การเป็นโรงพยาบาลอัจฉริยะเพิ่มการเข้าถึงผู้ป่วยด้วยรถโมบายเข้าสู่ชุมชนเพื่อบริการเทเลเมดิซีนการจัดตั้งสถานีสุขภาพในชุมชน กระบวนการเสริมสร้างสมรรถนะหลักและสมรรถนะที่สำคัญของบุคลากรเป็นอีกสิ่งหนึ่งสำคัญที่โรงพยาบาลเมืองจันทร์ให้ความสำคัญ จากวิสัยทัศน์โรงพยาบาลคุณภาพในดวงใจที่ผู้ใช้บริการอบอุ่นใจผู้ให้บริการมีความสุข รางวัลมาตรฐานคุณภาพต่างๆที่โรงพยาบาลเมืองจันทร์ได้รับล้วนแต่เป็นความร่วมมือร่วมใจของบุคลากรในการพัฒนาทั้งระบบงานคุณภาพและกระบวนการการดำเนินงานให้บรรลุเป้าหมาย ซึ่งการร่วมมือร่วมใจนั้นเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งที่จะผลักดันให้วิสัยทัศน์ของโรงพยาบาลบรรลุตามเป้าหมายการสร้างสุขในองค์กรจึงเป็นอีกหนึ่งงานสำคัญที่จะทำให้วิสัยทัศน์ของโรงพยาบาลบรรลุเป้าหมาย นั่นคือผู้ให้บริการมีความสุข นอกจากโรงพยาบาลจะปรับปรุงโครงสร้างอาคารสถานที่สำหรับให้บริการแล้วเรายังปรับปรุงบ้านพักสวัสดิการให้เจ้าหน้าที่มีความเป็นอยู่ที่ถูกสุขลักษณะ กิจกรรมสร้างสุขผ่อนคลาย กิจกรรมสร้างเสริมกำลังใจ กิจกรรมสร้างเสริมสัมพันธภาพภายในองค์กร เมื่อทุกอย่างถูกขับเคลื่อนไปพร้อมกัน โรงพยาบาลเมืองจันทร์ก็จะสามารถเป็นโรงพยาบาลคุณภาพในดวงใจ ที่ผู้ใช้บริการอบอุ่นใจ ผู้ให้บริการมีความสุข